ก็ความคืบหน้าก็ประมาณนี้อยู่นะครับ 2 วันนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยนะครับ ก็เร่งทำให้เขานะครับ ก็เขาสั่งใส่ M60 นะครับ ระยะคอกก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรเต็มเลยนะครับ ก็ราคากันเองนะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ เจียวของจัยมันรักรถไถซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือข้างนู้นอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ปูแผ่นตาไก่นะครับ ตีนไก่นะครับ ก็หัวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ใส่ที่ใส่สลักนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาเป็นกันเองนะครับ ยิ่งเป็นรถเล็กก็ถูกลงมาเยอะนะครับ เป็นรถใหญ่ก็จะใส่เหล็กให้อย่างหนาเลยนะครับ ใส่ 5 ตัน 6 ตันนี่สบายเลยนะครับ ถ้ายางไม่ระเบิดนะครับ <laughs> ก็เป็นความคืบหน้าสั้นๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปตอนไปส่งเทรลเลอร์พ่วงตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอสั้นๆครับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ